เคนะคะ เด็กเข้ามากันเยอะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ
จะหมด
วันจันทร์สีอะไรเอ่ยใครรู้
ครับ
สีเหลืองโอเค น้องมาร์ทมาแล้วน้องมาร์ทสวัสดีค่ะ
ไปด้วยกันไป
โอเคนะคะ เดี๋ยวครูมุกจะเริ่มอัดวิดีโอแล้วนะคะ เด็กๆเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ รอครูมุกสักครู่นะลูก เห็นภาพไหมคะ
เห็นครับ
เห็นนะคะ โอเค สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆเราจะเรียนโครงงาน for fun แข็งแรงไหนเด็กคนไหนมีฟันคะ เด็กๆมีฟันไหมเอ่ย ฟันอยู่ตรงไหนคะ
ตรงนี้ครับ
ฟันอยู่ในปากของเรานั่นเอง สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนโครงงาน for fun แข็งแรงนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆก่อนที่เราจะไปเรียนวันนี้ครูมุกมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆ
ยัง
เดี๋ยวครูมุกจะอ่านให้ฟังก่อนหนึ่งรอบ รอบที่สองเด็กๆค่อยพูดตามคุณครูโอเคไหมคะ
โอเคครับ
รอบแรกฟังครูมุกก่อนนะคะคำคล้องจอง for เอ๋ย for fun for เอ๋ย for fun
ก็เอ่ยฟัน
ยังไม่ต้องอ่านตามนะลูกฟังครูมุกก่อนนะคะ ต้องหมั่นรักษา ไม่ให้เชื้อมา ทำลาย for fun รอบนี้รอบที่สองแล้ว เด็กๆพูดตามครูมุกนะคะคำคล้องจอง
คำของจอง
น้องชีตเปิดไมค์ก่อนนะลูก for เอ๋ย for fun
ฟอเอ๋ยฟอฟัน
ฟอเอ๋ย ฟอฟัน
ฟอเอ๋ยฟอฟัน
ต้องหมั่นรักษา
ต้องมันรักษา
ไม่ให้เชื้อมา
ไม่ให้เชื้อมา
ทำลายฟอฟัน
ทำลายฟอฟัน
คำคล้องจองเขาบอกว่าอะไรคะ เราต้องหมั่นอะไรคะ
ต้องมัน
หมั่นรักษา
รักษา
เราต้องรักษาอะไรลูก รักษาฟันของเราใช่ไหมคะ
รักษาฟัน
ต้องรักษาฟัน เพราะว่าไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยมาทำลายฟันของเราใช่ไหมคะเด็ก
ใช่ครับ
ๆโอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อหน้าต่อไปกันเลย แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าฟันของเราเนี่ยมีกี่ซี่
สาม
หลายซี
มีใครรู้ไหม่คะ แล้วมีใครรู้ไหมคะว่าฟันมีไว้ทำอะไรเอ่ย
หลายสิ
เอาไว้เคี้ยว
ไว้กินอาหารครับ
เอาไว้เคี้ยวถูกต้องแล้วสุดท้ายนะคะเราจะมีวิธีการดูแลรักษาฟันอย่างไรวันนี้มีคำตอบมาฝากเด็กๆเด็กๆฟังครูมุกนะคะฟันของเรานะคะจะมีทั้งหมด2อย่างนะคะอย่างที่1ก็คือตอนนี้เด็กๆทุกคนมีอยู่นะคะก็คือฟันน้ำนมนะคะฟันน้ำนมเป็นฟันชุดแรกตอนนี้เด็กๆจะมีฟันอยู่ทั้งหมด20ซี่นะคะด้านบนจะมี10ซี่แล้วก็ด้านล่างอีก10ซี่นะคะเมื่อเด็กๆโตขึ้นนะคะฟันของเด็กๆเนี่ยที่เป็นฟันน้ำก็จะหลุดนะคะแล้วก็จะมีฟันที่เกิดขึ้นมาใหม่เหมือนครูมุกตอนนี้นะคะครูมุกโตเป็นผู้ใหญ่แล้วตอนนี้ฟันของครูมุกก็คือฟันแท้นะคะฟันแท้จะมีทั้งหมด32ซี่นะคะเด็กๆฟันของเรานะคะเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งแล้ว
กัน กดเลยอ่ะ
ย่อยอาหาร เวลาครูมุกพูดเด็กๆต้องฟัง ไม่พูดแทรกนะคะแล้วหน้าที่หลักของฟันนะคะก็คือการฉีกบดอาหารนะคะให้คลุกเคล้ากับน้ำลายและนอกจากการฉีกบดอาหารนะคะฟันก็ยังเป็นส่วนสำคัญในการพูดแล้วก็ออกเสียงด้วยนะคะเด็กๆวิธีการดูแลรักษาสุขภาพปากและฟันนะคะเด็กๆต้องแปรงฟันให้ถูกวิธีแล้วก็
นี่นะที่ตรงนี้มี
สม่ำเสมอนะคะอย่างน้อยวันละ2ครั้งนะคะก็คือตอนเช้าที่ตื่นนอนแล้วก็อีก1ครั้งก็คือตอนก่อนนอนนั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆก็ไม่ควรทานขนมหวานนะคะและที่สำคัญเด็กๆต้องไปพบทันตแพทย์นะคะเพื่อดูแลรักษาสุขภาพช่องปากของตัวเองนั่นเองนะคะ โอเคต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านคำศัพท์กันเวลาที่คุณครูสอนอ่านคำศัพท์ ข้อตกลงของเราเด็กๆต้องอ่านตามไหมคะ
อ่าน
อ่านตามครับ
ต้องอ่านตามถ้าไม่อ่านตามจะอ่านได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
อ่านไม่ได้ถูกต้องถ้าเด็กๆไม่อ่านตามเด็กๆก็จะอ่านไม่ได้เดี๋ยวเราไปเริ่มคำแรกกันเลยนะคะ F
S
F
L
L
A
A
G
G
F flag ธง
F แฟธง
อีกหนึ่งรอบนะคะหนึ่งคำครูมุกจะอ่านทั้งหมด3รอบนะคะ เด็กจะได้จำได้นะคะ
ไม่เอา
ไอคอนอ่านตามก่อนนะคะ F
F
L
L
A
A
A
G
P
เออ flag ธง
เปิดแฟทง
แฟ
อีกหนึ่งรอบรอบสุดท้ายนะคะ F
F
F
L
L
L
A
A
A
G
D
G
เฟอร์ flag ธง
เปิดแฟทง
ต่อไปนะคะคำที่สองนะคะคำที่สอง T
T
A
A
G
G
B
เธอ tag ป้ายราคา
เปิดแท็กป้ายราคา
อีกหนึ่งรอบนะคะ T
ป้าย T
A
A
A
G
G
เธอ tag ป้ายราคา
เธอแท็กป้ายราคา
อีกหนึ่งรอบนะคะ รอบสุดท้ายแล้วมีแค่3คำเท่านั้นเองนิดเดียวนะคะ T
T
A
A
G
G
เธอ tag ป้ายราคา
เธอแท็กป้ายราคา
โอเค ต่อไปคำสุดท้ายแล้วนะคะคำสุดท้ายแล้วนะ เด็กๆต้องช่วยกันอ่านนะคะ B
B
A
A
A
G
G
เบอร์ bag ถุง
เบอร์แบกถุง
อีกหนึ่งรอบนะคะ B A G
B A G
เบอร์ bag ถุง
เบอร์แบกถุง
อีกหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วนะคะคุณมุกจะดูนะคะ ใครไม่ช่วยเพื่อนอ่านนะคะ B A G
B A G
เบอร์ bag ถุง
เบอร์แบกถุง
โอเคเก่งมาก หน้าต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ หน้าปกสีเขียวหนังสือร่องรอย
คุณครูมุกครับ
คนไหนที่มาสายนะคะ หรือว่ามาช้าหยิบขึ้นมาค่ะใครหยิบขึ้นมาแล้วเปิดมาหน้าที่57นะคะ50 57นะคะเปิดหนังสือเลยค่ะ ใครเปิดเสร็จแล้วรอเพื่อนสักครู่นะคะ รอเพื่อนที่กำลังหาหนังสือแป๊บหนึ่งนะคะ เด็กๆหน้าที่57นะคะ มี5กับ7เลข5อยู่ด้านหน้า เลข7อยู่ด้านหลัง เด็กๆใช่ไหมว่าเป็นหน้า57เด็กๆต้องดูเลขด้านล่างนะคะ จะมีวงกลมสีเหลืองบอกนะคะ เจอไหมคะ ใครเจอแล้วยกมือขึ้นเลยนะคะคุณมุกจะได้รู้ว่าเจอแล้ว
โค้ชทำหมดแล้วครับ
ทำแล้วก็ต้องรอครับ คุณครูไม่ให้ทำก่อนนะคะต้องรอเรียนพร้อมเพื่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวเราทบทวนได้ถ้าทำแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยทบทวนไปพร้อมๆกับเพื่อนอีกหนึ่งรอบนะคะหน้านี้นะคะ โอเคเด็กๆเจอหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราจะมาดูกันนะคะว่าหน้านี้เขาให้เราทำอะไรนะคะหน้านี้เขาให้เด็กๆสนทนาแล้วก็ดูภาพนะคะแล้วเขียน อักษรภาษาอังกฤษนะคะแล้วฝึกอ่านออกเสียงเดี๋ยวเราจะมาเติมตัวอักษรภาษาอังกฤษที่หายไปกันนะคะ คำแรกนะคะรูปนี้เด็กๆสังเกตสิคะรูปนี้เราต้องเอาตัวอักษรอะไรมาเติมคะ
ตัวที ตัวทีครับ
ตัวทีพิมพ์ใหญ่หรือว่าพิมพ์เล็ก
พิมพ์ใหญ่ครับ
พิมพ์ใหญ่หยิบดินสอขึ้นมาเขียนตัว T พิมพ์ใหญ่ไปพร้อมๆกับครูมุกนะคะตัว T พิมพ์ใหญ่ต้องเขียนเต็มบรรทัดนะคะ ดูครูมุกนะคะ
ทำไมอื่นคุณมุกเลย
เขียนไม่สวยเพราะว่าครูมุกใช้เมาส์นะลูกเด็กๆใช้ดินสอเด็กๆนะคะเติมตัว
ว้าว
T ลงไปนะคะT A G นะคะเธอแท็กป้ายราคา เราอ่านคำศัพท์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค
อย่างโน้นก็ดี กันไปนะ
เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยไหนมีใครยังไม่เสร็จไหมคะครูมุกจะเปลี่ยนหน้าแล้วนะครูมุกจะเปลี่ยนคำแล้วนะคะ โอเคต่อไปรูปนี้ค่ะรูปถุง รูปถุงเราจะเอาอะไรมาเติมดีคะเด็กๆดูภาพด้านบนสิ
บีพิมพ์ใหญ่ บีครับ
ไหนใครช่วยตอบหน่อยมีแต่น้องชีสกับน้องโค้ดตอบเด็กๆคนอื่นไม่ตอบเลย เราตัวอักษรอะไรมาเติมดีคะ
บี
ตัวบีครับ
ครับ
ตัว B พิมพ์ใหญ่เห็นไหมคะเราดูจากรูปนะคะให้เด็กๆสังเกตจากรูปเติมตัว B พิมพ์ใหญ่ลงไปเลยนะคะตัว B พิมพ์ใหญ่ต้องเต็มบรรทัดนะลูกเพราะว่าเขาเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะ เติมตัว B ลงไปเลยค่ะ ครูมุกเขียนไม่สวยนะเพราะว่าครูมุกใช้เมาส์นะคะ
F
โอเคเติมตัว B เลยนะคะ
อยาก มีสามคำจริงๆด้วยหนึ่ง
โอเคอีกหนึ่งคำสุดท้ายแล้วรูปองเอาตัวอักษรอะไรมาเติมคะเด็กๆตัว
เอฟพิมพ์ใหญ่ครับ
F พิมพ์ใหญ่เก่งมากเลยเติมลงไปนะคะตัว F พิมพ์ใหญ่นะคะ เขียนให้ถูกต้องนะคะเต็มบรรทัดนะคะ เรียบร้อยไหมคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วครูมุกขออนุญาตเปลี่ยนหน้านะคะมีเด็กๆคนไหนยังเขียนไม่เสร็จไหมคะ เรียบร้อยหมดแล้วนะคะโอเคครูมุกเปลี่ยนหน้าแล้วนะ เด็กๆหนังสือมาหน้าต่อไปเลยค่ะหน้าที่58นะคะ หน้าที่58เปิดหนังสือมาหน้าต่อไปเลยหน้าที่58นะคะเจอไหมคะ
เจอค่ะ
เจอครับ
เจอนะคะหน้านี้เขาให้เด็กๆดู เด็กๆเข้าแถวเดินทางไปแปรงฟันระหว่างทางช่วยกันนับเพิ่มครั้งละ5และเติมตัวเลขที่หายไป ตอนนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเด็กๆนับเพิ่มครั้งละ5นะคะ เด็กๆชูมือขึ้นมา5นิ้วค่ะ5นิ้วทำยังไงไหนเลข5ชูยังไงคะเด็กๆทำเป็นหรือเปล่า5นิ้วคือแบบนี้ใช้แค่มือเดียวเท่านั้นนะคะเราจะมานับเพิ่มครั้งละ5นะคะ
ห้า
เขามีเลข5มาให้เราแล้วเราจะนับต่อจาก5นะคะ5แล้วอะไรคะ
หกครับ
หก
6
7 8 9 10ครับ
7 8 9
เก้า
ใช่ไหมคะ
สิบ
ใช่ครับ
เติมเลขอะไรลงไปคะ
เลข 10
เลข 10ครับ
เลข10มีอะไรบ้างคะ
1กับ 0 ค่ะ
1 กับ 0ครับ
มี1กับ0โอเคเติมได้เลยค่ะ
โอ้ตัวเล็กนี่
เติมหรือยังคะ เติมเลข10ลงไปนะคะ
12
เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยครับ
ต่อมา ชูขึ้นมา5นิ้วเหมือนเดิมค่ะ เราจะนับต่อจาก10นะคะ10แล้ว11
11 12
2
2
13 14 15ครับ
3 4
ได้เลขอะไรคะ
5
15ครับ
15 15มีเลขอะไรคะ
1 กับ 5ครับ
1 กับ 5
มี1กับ5เติมลงไปนะคะเดี๋ยวครูมุกจะให้นับทีละคน วาจาเปิดไมค์คุยกับครูมุกครับ วาจาชูขึ้นมา5นิ้วเพื่อนๆคนอื่นก็ต้องชูด้วยนะคะเดี๋ยวครูมุกจะให้วาจาให้เพื่อนๆฟังนะ วาจานับต่อจาก15สิลูก15แล้วอะไรครับ
16 17 18 19 20ครับ
ได้เลขอะไรลูก
20
20
20มีหรือยังคะ
มีแล้วครับ
มี
มีแล้วโอเคเก่งมากขอบคุณน้องวาจาครับต่อไปน้องมาร์ทน้องมาร์ทเปิดไมค์คุยกับครูมุกหน่อยลูก เราจะมานับต่อจาก20กันนะคะน้องมาร์ทเปิดไมค์หน่อยนะคะ โอเคน้องมาร์ทชูมือขึ้นมา5นิ้วลูก น้องมาร์ทนับต่อจาก20สี20แล้วอะไรคะ
21 22 23 24 25ครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็นๆนะลูกนะ ให้น้องมาร์ทนับให้เพื่อนฟังอาจจะเย็นๆน้องมาร์ทนับใหม่20แล้วอะไร 21นับไปพร้อมครูมุกลูก21
นับดังๆลูก นับดังๆเร็ว
20
22 23
23
24 25เขามีเลข25มาให้หรือยังคะ
25 มีให้แล้วค่ะ
มีแล้วต้องเติมไหมคะ
ไม่ต้องเติมค่ะ
ไม่ต้องเติมโอเคต่อไปน้องกันชูมือขึ้นมา5นิ้ว
50
น้องกัน25แล้วอะไรต่อลูก
10 26 27 28 29 20 30
โอเคเก่งมากครับ30ใช่ไหมคะเพื่อนๆ
ใช่ครับ
เติม30ลงไปมี3กับ0โอเค ต่อไปไอคอน
ไอคอนเปิดไมค์
ครับ
ไอคอนชูมือขึ้นมา5นิ้วเลยค่ะ ไอคอนนับต่อจาก30 30แล้วลูก
31
31
32 33 34 35
โอเคเก่งมากค่ะไอคอนได้35ถูกต้องไหมคะเพื่อนๆ
ถูกต้อง
ถูกครับ
ค่ะ
เติม35ลงไปเลยค่ะ35มี3กับ5ค่ะ เด็กๆเติมได้เลยค่ะ โอเคต่อไปน้องฟ้าใสนะคะน้องฟ้าใสนับต่อจาก35นะลูก35แล้วอะไรลูก
16 37 8 39 40
เก่งมาก40มีหรือยังคะ
มีแล้วค่ะ
มีแล้ว
มีแล้วโอเคเก่งมากค่ะขอบคุณน้องฟ้าใสค่ะต่อไปน้องชีสนับต่อจาก40ค่ะลูก40แล้วอะไรเอ่ย41
40แล้วก็41 42 43 44 ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่น้องชีสเอาใหม่น้องชีสดูครูมุกน้องชีส40แล้วน้องชีสก็ต้อง41แบบนี้สิลูก
41 42 43 44 45
โอเคเก่งมากค่ะน้องชีสได้45ถูกต้องไหมคะเพื่อนๆ
ถูกครับ
ถูกต้อง45เติมลงไปเลยนะคะ ต่อไป คนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปทำ แล้วน้องมีนา
อ๋อไม่ได้
น้องมีนาชูมือขึ้นมา5นิ้วค่ะ น้องมีนานับต่อจาก45นะลูก45แล้วก็
46 47 48
46โอเค 49แล้วอะไรอีก
50
50โอเคค่ะ
50
ขอบคุณค่ะ50มี5กับ0นะคะเด็กๆเติมลงไปเลยค่ะ เติมเรียบร้อยหรือยังเอ่ย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยครับ
ไหนคะยังไม่เรียบร้อยหน้านี้ครูจะเปลี่ยนหน้าแล้วนะ เรียบร้อยหรือยังคะ
เรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครูมุกเปลี่ยนหน้าแล้วนะคะโอเคต่อไปเป็นใบงานนะคะ เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาลูกแล้วเปิดมาหน้าที่57นะคะ ต่อไปเราจะเรียนใบงานเด็กๆเก็บหนังสือได้เลยนะคะ ใบงานนะคะใบงานให้ผู้ปกครองสังเกตด้านบนนะคะจะเขียนว่าโครงงาน for fun แข็งแรงนะคะ หน้าที่57นะคะ
ไม่ใช่
จะมีหน้าตาเหมือนในภาพเลยนะคะเป็นใบงานนะคะครูมุกไม่มีตัวอย่างให้ดูนะคะเป็นใบงานที่สามารถฉีกได้นะคะ
Work from home.
โอเคเจอไหมคะ ไหนคนไหนยังไม่เจอลูกมีใครยังไม่เจอไหมคะ เจอไหมลูก
10 11 12
โอเคเจอนะคะถ้าเจอแล้วครูจะเริ่มแล้วนะคะ หน้านี้นะคะเด็กๆเขาให้คุณแม่นะคะพาน้องโบไปหาคุณหมอเพื่อไปตรวจฟันนะคะนับระยะทางได้50 กิโลเมตรนะคะเด็กๆช่วยนับเพิ่มครั้งละ10และเขียนตัวเลขที่หายไป
อันไหนครับ
เมื่อสักครู่เรานับเพิ่มครั้งละ5ไปแล้วต่อไปเราจะมานับเพิ่มครั้งละเท่าไหร่คะ
10ครับ
ไหนใครรู้ถูกต้องเราจะมานับเพิ่มครั้งละ10นะคะถ้าครั้งละ10เราต้องใช้มือกี่มือคะ
2
2มือแบบนี้เลยเราต้องใช้2มือเพราะว่านิ้วของเราจะมี10นิ้วพอดีนะคะเราจะมานับเพิ่มครั้งละ10กันเรามาดูอันแรกเลยน้องโบกับคุณแม่เริ่มที่10นะคะเราจะมานับต่อจาก10กันนะคะเด็กๆเราต้องนับให้หมดทุกนิ้วเลยนะ10แล้วต่อไปอะไรคะ
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ครับ
1 12 13 14 15 16 17 18 19 20
9 10
เติมเลขอะไรลงไปคะ
20 ครับ
20 ค่ะ
20ถูกต้องค่ะมี2กับ0นะคะเติมได้เลยค่ะ20 2กับ0นะคะเด็กๆต้องช่วยครูมุกนับด้วยนะคะเพราะว่าครูมุกดูอยู่นะ ต้องชูนิ้วด้วยนะคะไม่งั้นหนูจะนับไม่ได้นะลูกเดี๋ยวไม่เข้าใจนะคะ ต่อไปนับต่อจาก20นะคะเด็กๆนับต่อจาก20เพิ่มทีละ10นะคะ20แล้วต่อมาฟังครูมุกก่อนนะไม่นับแซงนะคะฟังค่ะฟังครูมุกก่อนนะคะน้องโค้ด
21 22 23 24 25
ครูมุกยังไม่เริ่มเลยนะคะฟังครูมุกก่อนนะคะเด็กๆทุกคนชูมือ10นิ้วค่ะ ยังไม่ชูเลยถ้ายังไม่ชูครูมุกก็จะไม่เริ่มนับนะคะ แล้วออกเสียงนับไปพร้อมๆกันนะคะ20แล้ว21
21
22
22
23
23
24
24
25
25
26
26
27
27
28
28
29
29
30
30
ได้เลขอะไรคะ
30ครับ
30เติมเลขอะไรลงไป3กับ
30ครับ
0
เติมลงไปเลยค่ะ
3กับ 0 ครับ
เก่งมาก โอเค ต่อไปน้องน้ำอุ่นค่ะน้องน้ำอุ่นเปิดไมค์คุยกับครูมุกหน่อยค่ะลูก โอเคเดี๋ยวน้องอุ่นช่วยครูมุกนับนะคะชูมือขึ้นมา10นิ้วค่ะนับต่อจาก3ลูก30แล้ว31
31
32
32
33
33
34
34
35
35
36
36
37
37
38
38
39
39
40
40
เติมเลขอะไรลงไปคะ
40ครับ
40มี4กับ0ค่ะเติมลงไปเลยนะคะ ต่อไปสุดท้ายแล้วเด็กๆต้องช่วยกันนับนะคะ เราจะมานับต่อจาก40นะคะชูมือขึ้นมา10นิ้วค่ะ นับต่อจาก40นะคะ40แล้ว42
41 42 43 44
โมโหกูเดินออกไปข้างนอกเอาขวดไปเก็บเฉย
45 46 47 48 49 50
เก่งมากค่ะ น้องโค้ดเก่งมากเลย คนอื่นไม่นับเลยนะคะ50มี5กับ0นะคะเติมลงไปเลย โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนะคะ เด็กๆนับตามคุณครูนะคะ10
10
10
20
20
20
30
30
30
40
40
50
50
คุณแม่กับน้องโบใช้ระยะทางในการเดินทางทั้งหมดกี่กิโลคะ
50ครับ
50 กิโลเติม50ลงไปตรงนี้ด้วยนะคะ ด้านบนด้วยนะลูกนะ ระยะทาง50กิโลเมตรนะคะตอนนี้น้องโบกับคุณแม่ก็ถึงคลินิกรักษาฟันแล้วเด็กๆทำหน้านี้เรียบร้อยยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะโอเค แบบฝึกหัดของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี
ให้ ยาย ทำไม ตรงถึง้สั่นแบบนั้นนะ
เวลาของเราก็
อ่านไม่สอบเหรอ
หมดแล้วก่อนที่เราจะจากกันไป เดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพกันก่อนนะคะ เด็กๆยิ้มนะคะ น้องว่าจะเก็บภาพก่อนนะลูก 1 2 3โอเคค่ะ
ที่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ น่ารักมากๆเลย ขอคุณมุกสักครู่นะคะ
เอาคนแม่ปิดหัวด้วย
วันนี้นะคะคุณมุกก็ต้องไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนการอ่านคำศัพท์ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปครูเขียวกับครูตองด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมผู้ปกครองถ่ายรูปการบ้านส่งครูมุกด้วยนะคะ แล้วพบกันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆสวัสดีค่ะครูมุกหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ